เอาละครับ ก็สวัสดีทุกทุกท่านที่เข้ามารับชมกันในวันนี้ด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม TheBattlecat นะครับ วันนี้เราจะมาเปิดตั๋ว หนึ่งร้อย ล้านดาวน์โหลดกันนะครับ ก็ขอตัว Legend สักตัวก็ได้นะครับ เพราะยังไม่มี แต่ขออย่างเดียวอย่าซ้ำเป็นพอ ก็ได้เป็นแมวตาฟ้านะครับ ตัวนี้ก็ยังไม่มีก็โอเคแหละครับ ถึงจะไม่ใช่ Legend แล้วก็คาร์ลี่ก็แต่แต่ก็โอเค อย่างน้อยก็ไม่ใช่ตัวซ้ำนะครับ ก็ที่อยากได้ก็จะมีเป็นคาร์ลี่นะครับ หรือไม่ก็พวกแมว Legend ก็สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ชื่อว่า Dark Dong Earn นะครับ อ่านไม่แน่ใจว่าอ่านถูกไหม นักพจน์พเนจร ตามหาความยุติธรรมมีรูปร่างคล้ายกับทหารแมวบางตัว ได้รับพลังโจมตีเมื่อได้รับบาดเจ็บจะโจมตีแรงขึ้นกับศัตรูไร้คุณสมบัติ เป็นตัวใช้สำหรับตีพวกตัวสีขาวนะครับตัวนี้โอเคครับ ตอนนี้ก็อัพสามสิบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปดูพวกค่าความสามารถมันนะครับ สำหรับไอ้เจ้าตัวนี้นะครับ ก็ Dark Dong Earn นักรบพเนจรผู้ตามหาความยุติธรรมมีรูปร่างคล้ายกับทหารแมวบางตัว ได้รับพลังโจมตีเมื่อได้รับบาดเจ็บจะโจมตีแรงขึ้นกับศัตรูไร้คุณสมบัติ เหมาะที่จะใช้ตีพวกตัวสีขาวนะครับ damage มหาศาลประเภทของศัตรูที่ระบุจะได้รับ damage เพิ่มขึ้นมากขึ้นจากการโจมตีของ unit นี้ อันต่อไปนะครับ เสริมแกร่งหลังจากพลังโจมตีของ unit นี้ลดลงต่ำกว่าจำนวนที่กำหนดก็จะโจมตีแรงมากขึ้น ภูมิต้านทานคลื่น unit นี้จะไม่ได้รับ damage จากคลื่น ตัวบล็อก warp ความสามารถการ warp ของศัตรูจะไม่ส่งผลต่อ unit นี้ โจมตีพื้นที่ unit ทุกตัวที่อยู่ภายใต้ขอบเขต การโจมตีของ unit นี้จะได้รับ damage จากการโจมตี ระยะ unit ที่อยู่ในระยะไกลจะได้รับ damage แต่การโจมตีอาจพลาด unit ที่อยู่ในระยะใกล้ได้ อธิบายง่ายๆก็คือไม่ถนัดโจมตีระยะใกล้นะครับตัวนี้ โอเคครับ สำหรับในคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวมาต่อกันในคลิปหน้ากันต่อ